เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Monster Hunter นะครับผม วันนี้เราจะมาล่าตัวสีกันก็คือตัวเอียน บูเอียนคู่คูนะผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแต่นะจำชื่อมันไม่ได้นะ เหี้ยแล้วไงมันน่าจะชื่อว่าPurple g r y c e l นะผม มันน่าจะอยู่โซน2แล้วมั้งนะ กดผิดโอ้โหก็จานนี้ใช้เป็น เพนบอลแต่ ไม่อยู่อะงั้นก็ต้องไปโซนที่มีเพชรแล้วนะ ไม่อยู่อะ เอา โอเค โอเคตรงนี้เอง มันไปไหนอีกแล้วเนี่ย มันไปแล้วครับ ผมเดานะโซน4ใช่ไหม แล้วผมต้องโอ้โห อันไง มีจริงด้วย ลูกปลาเพนบอลไว้ก่อนตัวบินเนี่ย ไม่โดนนะไม่โดน ไม่ได้เล่นหลายวัน <laughs> ผมลืมบอกไปนะผมว่า ต้องขอโทษด้วยครับผมที่วันศุกร์ ตอนวันพฤหัสกับวันศุกร์ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะผมเนื่องจากว่าผมถ่ายล่วงหน้าไม่ทันนะ ก็คลิปนี้ก็จะไปโผล่อีกทีวันจันทร์เลยนะส่วนอาร์ตเนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าผมจะหายไปสักประมาณ 2-3 วันนะผม แล้วผมก็จะมาทำนี้ให้จบก่อนนะ จบ quest low rank ก่อนนะ ผมจะทำอันนี้ให้จบ quest low rank ก่อนนะผม คือ low rank เนี่ยมันจะเป็นแบบ rank กากๆนะผม ซึ่งน่าจะอีกไม่นานนะ โอ้ โห มันรู้สึกว่าตัวนี้มันอึด เอ้าไอ้ raptor ไอ้ raptor พิษ แล้วแม่ผมอยู่ตรงนั้นด้วยใช่ไหม แล้วแม่มันไปทำอะไรตรงนั้นวะนั่นน่ะทำไมก็วาร์ปมาที่นี่ เอา ไม่ได้เล่นหลายวันเลยว่ะ ต่อไปบนเทียสิพวก แล้วก็อย่างนะผมไม่ค่อย quest 3ดาวเท่าไหร่ก็คือตัว quest ล่าตัวสีต่างๆเนี่ย สีที่มันเป็นแบบพวกสีม่วงสีเขียวอะไรแบบนี้นะผม มันเป็น key quest ด้วยนะ ซึ่งมันจะมีตัว quest ที่ผมเกลียดอะ โอ้ โอ้ ลม ผมเห็นลมแล้วผมรู้สึก <laughs> ถึงคูชาลาดาโอร่าเลย ปล่อยลมแล้วผมโคตรรำคาญอะ ถ้าเกิดว่ามันมี skill กันลมแต่ผมไม่รู้ไงว่า skill กันลมนี่คืออะไร นะผมรู้แต่ในภาคนั้นนะเพราะว่าบางภาคมันก็มีการเปลี่ยนชื่อ skill นะครับ ผม มันเป็น skill ไวพูบอะ ป้องกันลมนะผม แล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายตัวเลยนะครับผมที่แบบว่าสามารถไม่ใช่เลย ที่มีลมนะผมที่สามารถสร้างลมให้เราปลิวได้นะ โดยเฉพาะตัวที่บินได้กับตัวมีหมดนะผม ความสามารถในการสร้างแบบพวกลมให้เราแบบจะตายแล้วนี่หว่า หูมันพับแล้วครับผม นี่จริงด้วย หูมันพับเนี่ยเห็นไหมหูมันจะไม่ได้กางออกนะ ก็คือมันใกล้ตายแล้วครับผม จุดอ่อนอยู่ที่หางหัวแล้วก็ปีกนะผม ผมต้องโจมตีเฉพาะจุดนี้นะผม สำหรับตัวบูนะอย่างนี้แล้วกัน ไปโซน2ทำไง ไม่ใช่วะ จริงๆวะ นอนอยู่ปะนั่นน่ะ เอาท่านี้ท่าเคียซูชัดๆ เอือ ใครครับผมมา Purple Green Slot ไม่ใช่ดิ ไม่ <laughs> ใช่ดิผมพูดผิดโอ้โห ถ้าเกิดว่าใครฟังนี่อาจจะสงสัยผมว่าตกลงมันเป็นสีเขียวหรือสีม่วงวะ พูดผิดเป็น Purple Slot Gift Slot นะผม เสียงอะไรวะ อยู่จุดไหนนะ เดี๋ยว ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน โอ้ย ไม่เจอแล้วนะ มันไม่อยู่แล้วอะ ต้องไปขอช่วยเหลือใหม่ พอดีผมมองไปเห็นบอลลูนถอดไง คือบอลลูนเนี่ยมันช่วยเราได้ดีมากนะ แต่ว่าจะมีแค่บางโซนนะผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามา ครั้งนึงเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นเราก็ได้นั่นไงได้แค่ครั้งเดียว งั้นเดา งั้นต้องใช้ ทักษะการเดาแล้วล่ะ น่าจะอยู่ที่ทุ่งหญ้านะส่วนใหญ่เนี่ย เนี่ยเจอแล้ว สีม่วงจริงๆด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรหรอก แค่ตัวเป็นสีม่วงแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าตัวจะทั้งตัวจะเป็นสีม่วงนะผม <gasps> ไอ้แมลงเชี่ย ไอ้เวสปอตเอ้ย เดี๋ยวอย่าให้ไปถึงไฮเลยผมจำได้จะมีควีนอยู่ มันจะมีควีนอยู่ซึ่งวิธีการหาควีนโคตรยากเลยต้องฆ่าประมาณ10กว่าตัวนะ ผมไม่รู้นะว่าแต่ละตาเดี๋ยวผมต้องบอกก่อนนะผมว่าผมไม่รู้นะว่าแต่ละครั้งที่เราไปทำ quest ล่าควีนเนี่ย ตัวควีน ควีนเวสปอตเนี่ยมันต้องฆ่าเหมือนกันหรือเปล่านะสิผมจำได้ว่าครั้งก่อนผมฆ่าไปประมาณ10เกือบ20ตัว เอาอีก Oh my god โอเค ก่อนน่าอยู่ที่หางเพราะว่าหางมันนิ่มนะผม แต่ว่าคือ เนี่ยผมใช้ดาบสายฟ้าไม่ได้นะครับผมเนื่องจากว่าตัวนี้มันชนะธาตุสายฟ้าเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวยางนะผม คือหนังมันเป็นยางนะผมซึ่งทุกคนน่าจะรู้ว่ายางมัน แบบชนะสายฟ้าแบบ สบายนะผม โอ้ยลืมไปว่าหางมันยืดได้ นั่นแหละล้มมาเลย โอเค แต่ว่าคือเวลาผมตีหางจิ๊บสลัดเนี่ยบอกเลยผมโคตรนิ่มอ่ะ รู้สึกแบบสบายอ่ะ พวกเวสปอร์ตมันไม่เป็นไรเลยเหรอวะ แต่โชคดีนะผมที่เวลามัน โจมตีตรง โอ้โหเสียงรถ ที่เวลามันสะบัดหางเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้โดนนะผมเนื่องจากว่าตัวมันสูงเกินไป เนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ยเวลามันเห็นว่าเราติดมันก็จะเอา มันเอา iron pickaxe กูไป อย่ามาทางนี้นะเว้ย โอ้ยมันเอา herb กูไป เอาไงกูว่าแล้วกูอาจตาย โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอปิดเสียงแล้วกันนะเพราะไม่มีอะไรจะพูดแล้ว โอเคครับผม ตอนนี้มันก็ใต้ตาลงไปแล้วนะครับผมงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผมหากใครชอบก็กดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย